วันนี้หลายคนถามว่า อุ๊ย หวยออกอะไรนะคะ หลายคนก็เฉลยมาแล้วนะคะว่าหวยออกที่นายกค่ะ
ครับ <laughs> ก็คือคุณแพทองธารชินวัตรนั่นเองบางคนที่เป็นคอการเมืองอ่ะพี่เป๊กกี้ก็บอกว่าแหมถ้าฉันทายถูกแบบนี้นะเหมือนที่ศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ก็มีมตินะ
<laughs> ค่ะ อืม ทำไมซื้อหวยไม่ถูกวะ
โอ้ทำไมซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้างนะฮะแน่นอนวันนี้คุณผู้ชมคงรู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่ฮะจากกรณีที่สวสามสิบหกท่านไปยื่นคำร้องให้พิจารณานะครับเรื่องของประเด็นคลิปเสียงฮะที่คุณแพทองธารนายกรัฐมนตรีคุยกับสมเด็จฮุนเซนนะฮะประธานสภาของกัมพูชาทีนี้มองข้ามช็อตดีกว่า
เออ ค่ะ
ถามว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนฮะเนื่องจากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมด้วยดังนั้นหลังจากมีการไปถวายสัตย์ปฏิญาณในวันที่สามกรกฎาคมนี้นายกแพทองธารยังเป็นนายกนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่เธอไม่มีอำนาจในการเป็นรัฐมนตรีเธอก็จะไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมแทนไปดูรูปงานซอฟต์พาวเวอร์ไปดูเรื่องงานของกระทรวงวัฒนธรรมแทน
ค่ะ
แล้วแล้วตอนนี้ใครเป็นรักษาการนายก
อ้าวนั่นน่ะสิคะ
ปรากฏคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยที่เราทำคลิปเนี่ยวันนี้ต้องเป็นคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจฮะถือเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีนะฮะและหลังจากนั้นเมื่อมีการถวายสัตย์แล้วก็คาดว่าจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีใหม่ฮะซึ่งก็มีการคาดว่าท้ายที่สุดคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยก็จะได้เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีฮะแล้วถามว่ารักษาการรัฐมนตรีทำอะไรได้ไหมพี่เป็กกี้หลายคนบอกเรียกร้องคุณปรับครม.ใหม่ยังได้เลยนะหรือแม้แต่คุณยุบสภาก็ได้ด้วยเพราะวันนี้ครับผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลคุณช่อพนิกาวานิชจากคณะก้าวหน้าหรือแม้แต่คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนก็บอกว่าเรียกร้องรักษาการรัฐมนตรีให้ยุบสภาฮะคุณผู้ชมฮะเพราะไม่อย่างนั้นนิติสงครามที่ยังรอรัฐบาลอยู่น่าจะยังมีอีกมากฮะเพราะอย่างเช่นคดีคุณแพทองธารไม่ใช่มีแค่กรณีนี้นะครับคุณผู้ชมฮะที่มีคนไปร้องที่กกตปปชอะไรต่างๆเหล่านี้ดังนั้นเพื่อยุตินิติสงครามต่างๆควรจะมีการยุบสภาอ่ะในมุมของคณะก้าวหน้ากับพรรคประชาชนแต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะวันนี้คณะหลอมรวมประชาชนประเทศไทยเนี่ยนะฮะที่นำโดยคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณสนธิลิ้มทองกุลอาจารย์ปานเทพโพธิ์พงษ์พันธ์เขาก็มีการแถลงข่าวฮะคนสำคัญเลยคือคุณจตุพรคุณจตุพรบอกเลยฮะคุณผู้ชมฮะวันเสาร์มีคนมาชุมนุมอ่ะเยอะหรือน้อยก็แล้วแต่มุมคุณผู้ชม
อ๋อเหรอ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่คุณจตุพรบอกว่าตอนนี้แม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งให้นายกแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่จะยกระดับการชุมนุมครับพี่เป๊กกี้คุณผู้ชมจะเขาเรียกว่าเป็นชุมนุมแบบตามจังหวัดต่างๆไปตามภูมิภาคต่างๆฮะและบอกเลยฮะกลางเดือนสิงหาคมจะเป็นช่วงเวลาที่จะมีการชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อืม
นี่ฮะที่คุณจตุพรบอกนะจะมีการชุมนุมใหญ่อีกครั้งรวมทั้งเน้นย้ำเหมือนเดิมสามข้อนายกแพทองธารต้องลาออกพรรคร่วมรัฐบาลต้องถอนตัวและปกป้องอธิปไตยโดยย้ำฮะไม่มีนะไม่เอาเรื่องของการรัฐประหารเด็ดขาดนะฮะดังนั้นคุณผู้ชมฮะถามว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งออกมาช่วยถอนฟืนถอนไฟสถานการณ์การเมืองได้ไหมได้นิดหน่อยเพราะนี่ตลาดหุ้นไทยขึ้นเลยฮะแต่
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้พี่เป็กกี้
เป็นยังไงคะ
มันก็ยังร้อนแรงอยู่นะ
อืม
ในไหนคุณจตุพรก็ปักหมุดว่ากลางสิงหาคมจะชุมนุม
ค่ะ
แล้วในภาวะที่นายกตัวจริงไม่มีฮะมีแต่รักษาการรัฐมนตรีเหมือนตอนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรักษาการนายกตอนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ฮะว่าตกลงครบอายุการเป็นนายกแปดปีหรือยัง
ค่ะ อืม
ดังนั้นจะเรียกว่าสุญญากาศไหมก็กึ่งกึ่งสุญญากาศทางการเมืองเหมือนกันแต่ถามว่าทำให้การเมืองลดความร้อนแรงลงไหมก็ยังเลยนะ
ค่ะ เฮ้ย อันนี้มีคำถามนะ ด้วยความไม่รู้นะเพราะว่าแบบว่าก็ไม่ได้ใช้คอการเมือง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ส่วนใหญ่เวลาโดนสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
อืม
หลายๆคนที่โดนสั่งได้กลับมาไหมฮะ
ก็ได้กลับอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ได้กลับมาไงฮะคุณผู้ชมฮะแต่เราก็ยังตอบไม่ได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะมีการพิจารณาเรื่องนี้อย่างไรนะฮะดังนั้นวันนี้ไฟการเมืองประเด็นการเมืองมันก็ช่วยลดความร้อนแรงได้ระดับหนึ่งแต่ถามว่ายังต้องติดตามต่อไหมยังต้องตามต่อครับผม
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทย โมโนแม็กซ์ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน